One, two, one, two, three, uh.
สวัสดีครับเพื่อน คืนนี้เจอกันอีกแล้วนะ
เจอกันอีกแล้วนะ
ใช่ ตอนนี้อยู่บนสะพานตะเจียนะ
อยู่
คืนนี้
สะพานตาเจีย
ใช่
นะ
จะมาหวานแหนะเพื่อนนะ มาลุ้นกันหน่อย
นี่ อุปกรณ์พร้อม บอกเพื่อนๆก่อนตอนนี้กี่ทุ่มละ
ตอนนี้มันห้าทุ่มกว่าแล้วนะ
ห้าทุ่มครึ่งได้
ห้าทุ่มครึ่งได้นะ เพื่อนๆ
<laughs> ปากแรกห้าทุ่มครึ่งเพื่อนๆนะ
ปากแรกนะเพื่อนๆมาลุ้นกันหน่อยนะ อย่าลืมกดแชร์กด
เออ
subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆเยี่ยมมา
อ่าโอเคนะ
พร้อมยังเพื่อน
ไปไปดูผลงานนะ
เอาเลยนะ
ปากแรกนะ ปากแรกมันหมานะครับนะ ก็ตอนนี้เป็นช่วงอ่าน่าจะหัวน้ำลงนะเพื่อนนะ นี่ นะ ก็มาเจอกันยามค่ำคืนนะครับ
ปากแรกนะครับ
เสร็จจากธุระการงานเราก็แวะมาเช็คหมายกันหน่อยนะครับนะ
เพื่อนคนไหนพร้อมยัง
เอาปากแรกหมันๆนะ จัดหนักหน่อย คราวก่อนนี่ไป อะไรตะกกใช่ไหมสะพานตะกกใช่ไหมโอ้โหเข้าจับเลยเพื่อนๆนะ วันนี้เลยแวะมาดูตาเจียครับ เผื่อว่าจะเข้าจัดเหมือนตะกกนะ อ่า
ปากแรก
ปากแรกยังเงียบอยู่นะ
เงียบ
อ่ะไปเดี๋ยวไปตามหาผลงานกันต่อครับ มีดิ้นเหรอ อุ้ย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 เหรอ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวดิฮะ มาแล้วเนี่ยเห็นแล้วเห็นตัวแล้วทองทองเนี่ยชัวร์ปลาจวด ปลาจวดมาละ
ไม่ใช่ตัวเดียวนะจะสองตัวสามตัวนะ
ฮะ
นี่ไงเพื่อน
เฮ้ย อุ้ยทำไมเล่นไปปลาจวดสวยๆนะไม่ใช่ตัวเดียวนะ
อุ้ยได้ปลากดมาด้วย
ปรากฏอ่ารูปปรากฏปล่อยก่อนเลยปล่อยก่อนเลยเดี๋ยวมันตำมือ
ลูกปลากดด้วย นี่เพื่อน
อืมนี่นะปลาจวดไซส์สวยนะครับนะ สีทองเลย
นี่ เป็นไงครับ
นี่
เยี่ยมโอ้โหใส่เป็นแป้งเลยนะ
มาแล้วนะตัวใหญ่นะ กี่ตัวสองตัวใช่ไหม
สองตัวครับ
เอ้ยแจ๋ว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 
วางนี่ไปเลยจะหวาน
อ่ะวะฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเก็บสวยอีกทีนึง
โอเค
นะนะอยู่นี่นะ สองแต้มนะครับนะ
มา แต่ลงกันเลย
มีโดดบ้างไหม
โอ้ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ขึ้นขึ้นอยู่พ่อรอบนี้ ดิ้นเลยนะ
เป็นไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง มาแล้วนะ หนึ่งแต้มแน่นอนละ
สองแต้มแล้ว
ดูสิ
มีกุ้งมาด้วยมีกุ้งมาด้วยนี่นี่เนี่ย
อ่ามีกุ้งด้วย
สองแต้มเป็นไง
อ่าปลาจวดสองตัวนะครับ
นะครับ กุ้งด้วยกุ้งกุ้งแดง
มีกุ้งด้วยเหรอกุ้งขาว
กุ้งขาว
อ่ากุ้งขาวตัวหนึ่ง โอเค
กุ้งขาวเก็บใส่ถุงก่อน
อ่ะ อ่านี่เพื่อนนะเจอปูเสฉวนนะติดแหขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับนะ นี่ ปูทะเล เมื่อกี้ยังเดินอยู่นะพอส่องไฟแล้วนิ่งแล้วอ่านี่นี่ไง ไปแล้ว อ้าวไปกระดึบกระดึบไป ลงน้ำไป อ่าสวยงาม
เช่ไปก่อน
แช่ไว้ก่อนนะ
เรือปลามุด
รอสักแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับห้านาที
อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยตัดกลับมานะเพื่อนนะ
มา
ท่านโชคชัยแช่ไว้สักห้าทีครับ อ่ะเพื่อนนะ เช็คกันหน่อยครับ แช่ไว้นะไม่ถึงห้าทีหนึ่งนาทีเอง <laughs> ใจร้อน ขึ้นมาดูก่อน มีลูกปลานะลูกปลากดนะ นี่ลูกปลากดอยู่ฝั่งนี้
นี่ไงประจวดอยู่นี่
โอ้มีประจวดเฉยเลย
โอ้ประจวดเฉยๆโอ้โหไม่เห็นนะครับเพื่อน
เออ <laughs> ซ่อนอยู่ในแหเพื่อนนะ
นี่
มองไม่เห็นนะเมื่อกี้นะ
โอ้โห
นะไปรวมกันเดอะแก๊งไป
ลูกประกวดโคตรเยอะเลยสงสัย
เพื่อนนะเดี๋ยวไปเดินเก็บสวยกันนะ
มา
วันนี้ก็ มาเช็คหมายครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนนะรู้สึกว่ามันเงียบๆนะก็เลย
ไม่ค่อยมันนะเพื่อนนะ
พอกันดีกว่านะ
พอ เอานี่สามแต้ม
โอเค สามแต้มไป เที่ยงคืนพอดี ห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะพอดีครึ่งชั่วโมง ดูซิว่าจะได้สักกี่ตัว
ตอนนี้หนึ่งแต้ม
นะอีกแต้มหนึ่ง สี่ สี่แต้มแล้ว
อันนี้สองแต้ม
อ่านี่สองแต้มครับห้าหกครับ นี่
ไหนนะครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครึ่งชั่วโมงเจ็ดแต้มนะ จัดไป
โอ้น้อยมากเลยเพื่อน
เออน้อยมากเพราะว่ามันเงียบเพื่อนๆนะแล้วก็ดู
น้อยมากวันนี้ปลา
ดูน้ำนะน้ำ
น้ำตาย
น้ำไม่มีคลื่นแบบนี้นะ ปลาไม่ค่อยเข้าครับแล้วก็ลมค่อนข้างเบานะวันไหนที่ลมแรงๆแล้วก็คลื่นแรงๆเนี่ยปลาเข้าดีนะ นะโอเคปะ เอาละเพื่อนนะก็ถึงเวลาต้องแยกย้ายกันแล้วนะครับนะ ก็วันนี้ก็ครึ่งชั่วโมงนะเจ็ดแต้มนะ
เจ็ดแต้มวันนี้ปลาน้อยมากนะเพื่อน
เงียบมากนะครับ
เงียบมาก
ครึ่งชั่วโมงผมหนีก่อนเลย
หนีก่อนแล้วเพราะว่าวันไปสี่ห้ารอบปลาไม่ค่อยเข้า
<laughs> เออลองเช็คหมายดูถ้าเกิดมันเข้าเรื่อยๆนี่ก็จะอยู่ต่อนะครับแต่ว่าลองเช็คดูแล้วสี่ห้ารอบเนี่ยเข้าตัวสองตัวอย่างนี้ครับก็เลยคิดว่ามูฟกันดีกว่าเนาะ
โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ